คุณพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับคุณพี่พี่ปูเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้
เป็นคนดูแล
เป็นคนดูแล
ค่ะ
นะครับพี่ปูปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองค่ะตั้งแต่มาแนะนำอะค่ะวันสองวันก็เริ่มใช้เลยค่ะ
พอใช้แล้ว
ใช้ไปสักครั้งหรือสองครั้งนี่แหละ
ครั้งสองครั้งเอง
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มันโอเคนะ
ขยายความนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไง
มันเริ่มเราเห็นทุเรียนเริ่มแบบดูแบบสดใสดูต้นทุเรียนร่าเริงดูเหมือนคนได้แต่งตัวค่ะ
ครับใช้ครั้งสองครั้ง
แล้วก็ใช้มาตลอดค่ะ
ก็ประทับใจแล้วครั้งแรกสองครั้งแรกก็ประทับใจเปิดใจใช้เลย
ใช่ใช่ใช่
ใช้มาต่อเนื่องตั้งแต่กุมภา
ใช่ค่ะ
ของเดิมมันมีปัญหาอะไรไหมหรือจะแบบไหนยังไงไหมถึงได้เปิดใจ
ปัญหาก็คือที่เราเห็นชัดได้ไหมคะ
ครับ
จากใบที่แบบสีไม่เข้มก็จะกลายเป็นใบแบบโต นึกถึงใบกล้วยไหมคะ
ครับผม
เราตกใจอะเดินเข้ามาดูปกติจะเข้ามาแบบเราไม่ได้เข้าทุกวันก็คือจะคนงานก็จะทำกันอยู่แต่พอเดินมาดูเฮ้ยมันใบใหญ่ขนาดนี้มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนเล็กเล็กมากเลยเหรอคะ
ใช่มันก็ไม่ถึงกับเล็กมากแต่ว่ามันมาดูแล้วแบบมันต่างกันเยอะก็เลยแบบนะมันน่าจะโอเคอะไรเงี้ยก็เลยใช้มาตลอดจนตอนนี้ค่ะ
แล้วก่อนหน้าที่พี่ปูจะใช้สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยพี่ปูใช้อะไรมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน
เยอะน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าปีนี้
ใช่ปีนี้คือเรายังไม่ถึงกับว่าได้ขายนะคะก็คือได้ขายไปนิดนึงแต่ว่าจากที่แบบดูผลิตภัณฑ์ที่บนที่มันอยู่บนต้นอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบคือมันโอเคมันตอบโจทย์อะ
ปีที่แล้วลงทุนไปเกือบล้านจำได้ไหมพี่ว่าประมาณสักเท่าไหร่กี่ลูกกี่อะไรประมาณได้ไหม
ประมาณ6,000 ถึง 7,000
ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 ลูกปีที่แล้วนะจากการใช้เคมีนู่นนี่นั่นหลายตรงหลายตัวเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่หลายตัวค่ะหลายตัว
มาปีนี้ได้รู้จักกับสามเกลอเวอร์แพนแล้วเริ่มใช้มาตั้งแต่กุมภา
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บผลผลิตเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วได้ประมาณหรือได้ดูไหมว่าตอนนี้เหลืออีกกี่วันแล้วจะได้เก็บอะไรอย่างเงี้ย
นิดน้อยค่ะนิดหน่อย ที่เห็นชัดใช่ไหมคะ
ครับ
แขนล่างปกติแขนเขาโตๆเนี่ยปีที่แล้วนะคะไม่มีลูกแขวนนะ ไม่มีลูกเลยพอปีนี้เนี่ยมาเดินดูโอ้มันก็แบบมันให้บ้างมันเห็นชัดว่ามีแขนล่างเริ่ม
อ๋อ แขนล่างมีลูกให้
ใช่ค่ะ
เราแล้ว
ใช่ก็ประมาณการรอบแรกนี่หวังไว้ว่า10,000แต่ลูก
นั่นหมายความว่ามันจะมีรอบหลังตามมาแน่น้องๆเล็กๆใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้จะโม้ไปหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่านะคะคือมองด้วยสายตาแบงไม่ได้นับแบบ
เป๊ะ
เป๊ะอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป๊ะๆ10,000นี่ไม่หนีแน่ๆเก็บล็อตแรกเนี่ย
คิดว่านะคะ
กับเดือนพฤศจิกา
แต่รอบไข่ไก่นี่ก็อีกรอบหนึ่ง
มีรอบไข่ไก่ตามอีก
คาดการณ์ประมาณเท่าไหร่ได้พี่ปูคะ
ไข่ไก่นี่ไม่แน่ใจค่ะแต่ก็จะเยอะอยู่นะคะเพราะว่ามันหลายต้นเพราะว่ามันมีแบบมันจะสลับกันรุ่นแรกกับรุ่นสองอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คือหลักๆก็รวมๆก็คือโดยแบบมันก็ตอบโจทย์อะพอใจที่ว่าแบบเราได้เปลี่ยนผลิตภัณฑ์แล้วแบบเราได้ คือมันเห็นชัดเจนว่ามันได้ผลเยอะ
ผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่ๆจากปีที่แล้วรู้เพิ่มขึ้นแน่ๆเยอะมากกว่าเดิมแน่ๆ
เพิ่มขึ้นแน่ๆค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของผลของทุเรียนลูกของทุเรียนอะ
ค่ะ
ณเวลานี้พี่ปูชื่นใจชื่นชอบแบบไหนมันเป็นยังไงแบบไหนบ้างอธิบายให้หน่อยพี่
ก็ลูกมันค่อนข้างสวยได้ทรงน้ำเขียว
น้ำเขียวดี
แล้วก็สีเขาเหลืองสีชัดค่ะ
สีเนื้อของทุเรียน
เนื้ออร่อย
ฝนตกเยอะไหมครับ
ใช้ได้อยู่นะคะ
ตกใจได้
ปกติตกเยอะๆในเนื้อมันชอบมีปัญหาแล้วของเราเป็นไงฮะ
ใช่ใช่ของเราไม่มีปัญหาค่ะของเราเนื้อยังเหนียวไม่มีอมน้ำนะคะ
ไม่มีอมน้ำด้วย
ใช่ใช่ผิวเราก็ผิวสวย
น้ำสวยทรงสวยเนื้อดีโดนน้ำเยอะๆก็ไม่ฉ่ำน้ำ
ค่ะ ค่ะ เนื้อดี ไม่ฉ่ำ
ใช่เพราะ ว่าปกติแล้วทุเรียนถ้าเจอน้ำเยอะๆฝนตกเยอะๆโดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งเป็นทวายด้วยเนี่ยปกติแล้วเนื้อจะมีปัญหา
ใช่
ก็พี่ปูยืนยันแล้ว
ครับ
นะครับว่า เนื้อแห้ง
ใช่
โอ้นี่ลดต้นทุนต้นทุนก็ลดนะครับพี่ปูทราบไหมว่าบริษัท WCI หรือ World Cloud ของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่3เกลอเวิลด์แพลนท์แล้วนะตอนนี้
ค่ะ
เรามีกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าชีวภัณฑ์ที่จะปราบโรคพืชแล้วก็ปราบศัตรูพืชคิดจะลองไหมพี่ปู กับเกษตรกรหรือใครก็ตามครับที่จะได้เห็นคลิปนี้ว่า3เกลอเวิลด์แพลนท์กับชีวภัณฑ์ของบริษัท WCI ของเรา เป็นยังไงลองเปิดใจมาใช้ไหมลองยังไงแบบไหนไหมฝากพี่ให้พี่ปูฝากหน่อยครับ
ก็ ถ้าใครที่คิดอยากจะลองใช้นะคะไม่ต้องคิดค่ะลองเลยใช้เลยคือได้ผลจริงอันนี้คือลองมากับตัวเองนะคะก็คือใช้มากับตัวเองตั้งแต่แรกเริ่มต้นปีแล้วมันเห็นชัดค่ะเห็นชัดตั้งแต่พอเขาเริ่มมีลูกมีผลิตภัณฑ์มีต้นมีลูกทุเรียนแขวนเนี่ย ใบเราก็ยังเขียวอยู่
อืม
คือมันเห็นชัดตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ปกติใบมันจะสีซีดใช่ไหมคะพอเขาจะดึงอาหารจากใบออกไปอะไรเงี้ยคือไม่ใช่แต่เรานะคะคือคนอื่นสวนอื่นที่เข้ามาดูก็บอกเออใช่ใบยังเขียวแบบยังเขียวเข้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้เดินดูสวนแล้วปกติทุเรียนทวายเวลาเราทำเนี่ยก็ได้ข่าวปีนี้ทำสารหนักพอสมควร
ค่ะลงเข้มนิดนึง
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วทุเรียนที่ทำสารหนักๆเนี่ยจนถึงระยะใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยบางคนยอดไม่เดินเลยยอดไม่ขยับเลยแต่อันเนี้ยที่เดินดูรอบๆเนี่ยใบเนี่ยมันมีเริ่มมีการขยับแล้วหมายความว่าสารที่ทำเนี่ยมันเริ่มคายไปแล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือเสน่ห์และเป็นข้อดีของการที่ทำทุเรียนแล้วเขาเรียกว่าเดี๋ยวจะนำไปสู่ที่หลังจากเก็บผลผลิตเสร็จเนี่ยเราก็จะฟื้นต้นได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อืมพี่อุ้มมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมลูกค้านะเยี่ยมพี่ปูเจอกันเมื่อต้นปีนะคะแล้วก็หลาย ๆ แปลงที่เราไปเดินแปลงมานะในลูกค้าพื้นที่ทุเรียนทวายนครศรีธรรมราชเป็นพื้นที่ที่ได้รับการขนานนามว่าทุเรียนพันล้านเพราะมูลค่าสูงมากนะคะในนครศรีธรรมราช
อืม อืม
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจแต่ว่าที่ผ่านมาเราจะเจอว่าเกษตรกรประสบปัญหาเรื่องของการแก้ไขการฟื้นต้นแล้วก็การทำใบนะคะแล้วก็ฤดูกาลที่มันน้ำท่วมใช่ไหมคะพี่ปูแปลงนี้น้ำท่วมแล้วก็ที่สำคัญทั้งฟิราเซียมทั้งไฟทอปธอราเข้าแปลงเยอะมาก
ใช่ค่ะใช่
อืม
แต่จากต้นปีที่พี่ปูได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะจากการที่ได้มาเจอกันนะวันนี้มาที่แปลง แบบต้องบอกว่าประทับใจแล้วก็ดีใจที่สุดในฐานะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้ามาเริ่มต้นนะคะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ต้องชื่นชมเกษตรกรค่ะพี่ปูใช้อย่างตั้งใจจริงจังนะไม่ได้แบบใช้แบบเรียกว่าตระหนี่เลยใช้เต็มที่นะคะแล้วได้ผลขนาดนี้พี่อาจเป็นไงบ้างคะปีนี้พี่ปู
เต็มที่ค่ะ ไม่ ก็ประสบปัญหากันค่อนข้างเยอะค่ะ
หนักมาก
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นก็อยากฝากกับทุกๆท่านเลยที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ว่าลองเปิดใจใช้เถอะค่ะเดี๋ยวจะได้ผลลัพธ์อย่างพี่ปูค่ะ
ค่ะ อันนี้ส่วนนิดนึงส่วนที่ว่าแนะนำไปที่น้องๆเขาใช้ที่ญาติใช้นี่
ครับ
ติดดีทุกแปลง
โอ้โ
โอ
ติดดีทุกแปลง
ห ชื่
้เยี่ยม
จริงๆค่ะอันนี้คือแบบ
นใจ
ชื่นใจ
สามารถไปดูได้เลย
ฝากไว้นิดนึง
ครับผม
เมื่อกี้สิ่งที่พี่ปูพูดเนี่ยถ้าเราใช้คำง่ายๆก็เรียกว่าใช้เป็นประจำสม่ำเสมอและต่อเนื่อง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย
อ่า ครับ
นะครับก็เมื่อกี้ ทิ้งท้ายเรื่องชีวพันธุ์ไว้นิดหนึ่งสิ่งที่เราทำ เราดูแลตั้งแต่ราก ต้นใบไปยันผลผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราคือลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต
แล้วก็เพิ่มผลผลิต
นะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นความตั้งใจของเรานะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งพี่ปูยืนยันได้ไหมคำว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่ใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ
เป็นสิ่งที่มาเสริมเติมแต่งกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะครับในส่วนของ สารชีวพันธุ์นะครับดูแลอะไรดูแลในเรื่องของโรคพืชแล้วก็ศัตรูพืชนะครับทุกชนิดครับ เรามีมาช่วยให้เกษตรกรแล้วนะครับในช่วงนี้เวลานี้เข้ามาเรียบร้อยแล้วติดตามกับที่ปรึกษาของบริษัท WCI ได้ทุกคน ที่ปรึกษาทุกคนพร้อมให้ข้อมูลพร้อมให้คำตอบกับเกษตรกรทุกท่านครับสำหรับวันติดตามกันต่อครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ